พี่เกดคะไม่ได้สวด สองทุ่มครึ่ง พร้อมหลวงตาแบบนี้เราจะได้บุญไหมคะ แล้วก็เวลามาสวดอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ จิตมันก็จะคิดถึงแต่ลูกเป็นห่วงลูก โปรดแนะนำหน่อยค่ะ อ่ะมาในส่วนนี้ก่อนนะคะคำถามแรกเนาะคำถามแรกก็คือว่าไม่ได้สวดพร้อมหลวงตาเนี่ยเราจะได้บุญไหมนะคะคำตอบคือได้บุญทุกครั้งที่หนูสวดเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ถ้าสวดแล้วนะคะ เรารู้สึกเพลินรู้สึกเบารู้สึกสบายบุญเกิดขึ้นทันที แล้วถ้าสวดไปแล้วไม่เพลินไม่ค่อยเบาไม่ค่อยสบายเพราะมัวแต่คิดถึงอะไร บุญก็ยังมีอยู่เพียงแต่แสงสว่างแห่งบุญเนี่ยระดับเลเวลความจ้าเนี่ยมันก็ไม่เท่าใช่ไหมคะตอนสวดไปด้วยกังวลไปด้วยเนี่ยแสงมันก็แวบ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 แต่ถ้าเราสวดแล้วแบบในสมองของเรานะคะมีแต่คิดถึงพระวนเวียนอยู่กับบทสวดเนี่ยความสว่างมันก็จะเยอะเทคนิคนะคะเอาอย่างนี้ก่อน เทคนิคแรกเนี่ยที่พี่เกดจะให้เนาะไม่ได้สวด สองทุ่มครึ่ง พร้อมกับหลวงตาสวดในเวลาอื่นที่เราสะดวกเทคนิคก็คือให้ดึงกำลังค่ะตอนที่เราสวดนะคะพอมันเริ่มเพลินอาจจะเพลินอยู่แค่1จบเบาอยู่แค่1จบอันเนี้ยได้เลยนะคะก็คือในช่วงเวลาที่เบานั้นให้นึกอย่างนี้เลยหลวงปู่คะเมตตารวมกำลังของที่ทุกคนสวดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสังเกตตรงนี้นะไม่ว่าจะรอบไหนเวลาไหนปีไหนที่มีคนสวดกำลังตรงนั้นก็จะถูกดึงมาตามใจนึกน้อมอธิษฐานของตัวเราค่ะเข้ามาปุ๊บให้รวมกับของหนูเชื่อมเป็นกระแสเดียวกันแล้วรวมบุญอันนี้นะคะผ่านรูปนามของหนูครอบวิมานแก้วให้กับตัวหนูแล้วจากนั้นหลวงปู่ก็แผ่ออกไปอย่างไม่มีประมาณให้กับภพภูมิทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุเลยนะคะ จุดใหญ่ใจความนะคะเอาอีกแล้วเนาะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสวดเวลาไหนสวดพร้อมหลวงตาหรือเปล่าแต่สวดแล้วใจเบาสบายแล้วใช้อารมณ์ในตอนนั้นปุ๊บไปสั่งสมองให้นึกค่ะอธิษฐานน้อมเอาบุญบารมีที่คนอื่นเนี่ยเขาสวดไว้ตามรอบต่างๆบารมีบุญเยอะเขาจะถูกเอาไปเก็บไว้ที่คลังบุญของหลวงปู่หน้าที่เราคือทำใจเบาเพื่อสร้างท่อค่ะตึ๊ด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 ไปเจาะคลังบุญตรงนี้แล้วก็ดูดเข้าตัวเราให้ได้แค่นั้นเองคราวนี้อีกหนึ่งอันนะคะพอสวดคนเดียวแล้วเนี่ยจิตมันวนเวียนเป็นห่วงแต่ลูกนะคะคิดถึงลูกเป็นห่วงแต่ลูกอันนี้ไม่เป็นไรเลยนะคะก็ถือว่ามีใจที่มีความถวิลหามันมีสายใยต่อกันมันก็ต้องคิดถึงคราวนี้มาดูตรงนี้ก่อนค่ะความเป็นห่วงเนี่ยห่วงแล้วเกิดอาการอื่นๆแบบเป็นห่วงเป็นห่วงทุกข์ใจอันเนี้ยสายใยมันเป็นสีเทาๆแต่ถ้าเรานะคะเป็นห่วงจังเลยหลวงปู่แต่หลวงปู่คะส่งครอบวิมานไปให้หน่อยมันมีเทาๆขาวๆเทาๆขาวๆจากตัวแผ่ของตัวเรานะคะย่อมดีกว่าสีเทาอย่างเดียวนะคะ ปรับความห่วงของเรานะคะ ที่ห่วงแบบเป็นห่วงเป็นห่วงแล้วทุกข์ใจเนี่ยให้เป็นแรงบันดาลใจค่ะ ในการที่จะส่งพลังดีๆไปให้กับลูกเราไหนๆเราก็นึกถึงลูกใช่ไหมคะ ดังนั้นเทคนิคในการสวดจักรพรรดินะ นึกถึงหลวงปู่ให้ออก นึกถึงลูกไปด้วย นึกถึงหลวงปู่ให้ออก นึกถึงลูกไปด้วย ขอกำลังจากหลวงปู่ไปครอบวิมานแก้วให้กับตัวลูกเปลี่ยนความเป็นห่วงที่เป็นทุกข์นั้น สร้างแรงบันดาลใจดีๆ ที่เราจะส่งกำลังดีๆ ไปครอบวิมานแก้วให้กับคนที่เรารักและเป็นห่วงดีกว่าค่ะ ฉะนั้น สิ่งที่ต้องทำนะคะ ก็ต้องถอนขนจมูกแล้วหยิกก้นตัวเอง ไม่ให้แบบเป็นห่วงจังเลยอ่ะจะเป็นยังไงบ้าง ไม่เอาแบบนี้นะคะ ถ้ามีปุ๊บ อุ๊ย หลวงปู่คะ เมตตาหนูหน่อยนะคะ หนูห่วงลูกจังเลย รวมกำลังบุญอันนี้นะคะ ผ่านรูปนามลูกแล้วส่งไปครอบวิมานแก้วให้กับลูกหนูหน่อย นึกภาพตามสิคะ สิ่งที่เราส่งออกไป พี่เก๋ไม่ได้ห้ามไม่ให้หนูห่วงเลยนะ หนูยังห่วงได้ แต่ในความเป็นห่วงนั้น แทนที่จะสร้างความทุกข์ใจ ให้มันเป็นแรงฮึดและสร้างแรงบันดาลใจที่จะน้อมรวมกำลังในการสวดนั้นเนี่ย แล้วส่งนะคะ ครอบวิมานแก้วไปเสกปิ๊งปิ๊งให้กับลูกเรามีชีวิตที่ราบรื่นรุ่งโรจน์แข็งแรงเบิกบานสดชื่นสดใสทั้งกายและใจ อันเนี้ยเราก็ส่งไปให้ได้เลยบอกหลวงปู่นะคะ เอาวิมานแก้วอันนี้ไปโอบกอดไว้รอบตัวลูกหนูนะคะ ครั้งใดก็ตามที่เขานึกถึงพระนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ หลวงปู่เชื่อมเลยนะคะ ครอบให้แบบเจ๋งๆปังๆเลยนะคะ ให้ลูกหนูแบบเฮงๆปังๆ อันเนี้ยเราสามารถทำได้ความเป็นห่วงของหลายๆคนเนี่ยมันมาพร้อมกับความระคายใจทุกข์ใจและอาการใจตุ๋ย ดังนั้นวันนี้เป็นห่วงไม่ว่าเลยค่ะ เพราะคนเป็นแม่เนาะถึงแม้พี่เก๋ไม่เคยเป็นแม่นะ แต่พี่เก๋ก็รู้เพราะว่าแม้กระทั่งแม่ขาวแม่สามีหรือว่าหม่าม้าของตัวเองเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเราเป็นเด็กน้อยก็จะเป็นห่วงเราอยู่ตลอดต่อให้เรามีครอบครัวไปแล้วอายุอานามจะ50แล้วเขายังก็ยังหยุดความห่วงของตัวเองไม่ได้ ดังนั้นนะคะ เปลี่ยนความห่วงเป็นคำอวยพร เป็นการส่งกระแสวิมานดีกระแสครอบวิมานแก้วดีๆตรงนี้ไปให้ลูกนะคะ คือไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเนาะก็คือเพิ่มเวลเข้าไปหน่อยห่วงไปด้วย ส่งกำลังดีๆไปให้ด้วย จะได้ทำให้การสวดมนต์ในครั้งนั้นเนี่ยแม้จะสวดอยู่กับตัวเอง แต่มีจิตที่นึกถึงหลวงปู่ดูคู่กับการคิดถึงลูก น้อมกำลังหลวงปู่ดูไปครอบวิมานแก้วให้ลูก อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่ทำให้การสวดมนต์ครั้งนั้นเนี่ยทรงพลังและได้บันทึกบุญ การบันทึกบุญก็คือการสวดมนต์ให้ใจประคองนะคะ อยู่ในคลื่นความเบาของบทพุทธมนต์แผ่เมตตาแผ่บุญตรงนี้ก็คือแผ่ไปครอบวิมานแก้ว ปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณ หรือจะโมทนาบุญนะคะ โมทนาบุญคือ โอ้ขอบคุณมากเลยนะ น้องหมูน้องไก่น้องเนื้อที่วันนี้มาเป็นอาหารให้เรากินหลวงปู่ครับแผ่ไปให้มันหน่อยขอโมทนากับทุกความดีที่เกิดขึ้นในวันนี้ และตัวสุดท้ายในการบันทึกบุญคือการพิจารณานะคะ ก็พิจารณาแค่ว่าอารมณ์ของเราเนี่ยมันบวกหรือลบใสหรือขุ่นอึดอัดหรือสบายหนักหรือว่าเบานะคะ ก็ต้องมาฝึกขัดเกลาตัวเองเนี่ยแหละค่ะว่า ความหนักถ้ามันห้ามไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาความเขาเรียกว่าฟรุ้งฟริ้งเนี่ยเข้าไปเบียดด้วยการสวดมนต์ให้เพราะให้เพลินให้มี inner สวดแบบใส่ใจ เดี๋ยวคลื่นพุทธมนต์ก็เจาะเข้ามาที่ใจเราแล้วสร้างความเบาให้กับตัวเราได้อย่างแน่นอน ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ขอให้การคิดถึงลูกหรือห่วงลูกเนี่ยไปพร้อมกับการคิดถึงพระคู่กันไปด้วย น้อมกำลังครูบาอาจารย์ไปครอบวิมานแก้วให้กับทุกคนที่เรารัก อย่าปล่อยให้ความห่วงนั้นเป็นอะไรที่เผาไหม้หรือกัดกินหัวใจให้ต้องเจ็บปวดและทรมาน เปลี่ยนเป็นพลังงานดีๆ ที่ส่งสายใยที่ดีนะคะ ส่งกำลังดีๆ จากการสวดมนต์ไปให้เขาแทนนะคะ มาฝึกเป็นเพื่อนกันค่ะ สาธุ